สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้คือต๊าปเกลียวตัวยาว เอาไว้ล้างเกลียวเซนเซอร์ CO2 นะครับ ใช้ได้กับรถ4จังหวะทุกรุ่นครับ ตัวนี้ยาวทั้งตัวอยู่ที่ 15 เซนนะครับ เป็นต๊าปเกลียวของมือสองญี่ปุ่น ใช้ล้างเกลียวหรือว่าเอาไว้สร้างเกลียวใหม่ได้ครับ ใครที่ถอดบ่อยหรือว่าตัวเดิมขันแล้วรูด ลองดูนะครับ ตัวนี้จัดชุดให้ 2 ชิ้นนะครับ ถ้าซื้อชิ้นเดียวมันจะไม่คุ้มลูกค้า เดี๋ยวเอาไป 2 ชิ้น ส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางนะครับ จริงๆ ราคาตัวเดียวก็เท่ากับราคาขายแล้วครับ อันนี้ช่วงปีใหม่จัดโปรพิเศษให้นะครับ เป็นรูเซ็นเซอร์นะครับ 4จังหวะใช้งานได้ทุกรุ่นครับ ให้ดูสิ เดี๋ยวสภาพเกลียวนะครับ สภาพเกลียวแบบนี้ครับ ยาวทั้งตัว 15 เซนนะครับ ยาวพิเศษหายากหน่อยครับ ราคาก็เล้าๆ